เป็นพยานรักษาโรคนะคะ ตอนที่แม่ยังไม่มา เชื่อแม่ก็มีโรคเบาหวานความดัน ไขมัน พวกนี้ค่ะมันเหมือนจะตามกันมาเป็นแพ็กเกจเลย แบกมาค่ะทีนี้พอไป รับเชื่อพระเจ้าจากอาจารย์หมอค่ะ ทีนี้ก็ ไม่แบกแล้วค่ะไอ้โรคนะ ไม่แบกแล้วค่ะ ก็อาจารย์หมอก็เอาไฟ ใส่ไปเลย2 ดอก <laughs> เมาเลยค่ะเมาเลย เมาตั้งแต่นั้นรู้สึกว่าแบบตัวเองแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ไปหาหมอทุกเดือนนะคะหมอนัดก็ไปทุกเดือน เราไปหาหมอทุกเดือนตามที่หมอนัด แล้วเราก็ต้องมาหาพระเจ้าทุกอาทิตย์ ตามสัญญา นะคะ แล้วก็โรคพวกนี้มันก็หายไปหมอก็ยืนยันว่า คุณพี่ไปทำอะไรมาคะ ทำไมโรค พวกเบาหวานความดัน ตัวเลขมันปกติหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขปกติหมดเลย แล้วก็แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่าไม่ได้ไปทำอะไรค่ะแต่เรารู้ในใจนะคะว่าเราไปทำอะไรพระเจ้ารักษาเราอยู่แล้วทุกวันค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากขอขอบคุณพระเจ้าที่ให้ชีวิตใหม่กับลูกค่ะ แล้ว ลูกคนนี้ก็จะแบกกางเขนตัวเองตามไปตลอดเลยค่ะตลอดชีวิตเลยค่ะมอบชีวิตนี้ให้กับพระเจ้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ